ปกิณณกธรรม ตอนที่ 91
แต่นี่เป็นกิจกรรมซึ่งถ้าไม่มีการสะสมมาเนี่ยจะไม่มีขณะนี้ต้องทราบว่าทุกขณะจิตเนี่ยค่ะเราเลือกไม่ได้ต้องมีการสะสมมาจริงๆที่จะเป็นอย่างนี้จะไม่เป็นอย่างอื่น ต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสและเราจะทิ้งโอกาส หรือว่าเราจะเหมือนคนซึ่งไม่รู้ประเทศไหนมีพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาคืออะไรก็ไม่รู้สอนว่าอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่เรามีโอกาสอย่างมากที่จะรู้ได้ เพราะฉะนั้นคนฉลาดเนี่ยค่ะเขาจะใฝ่หาความรู้ และความรู้อื่นๆเนี่ยไม่ใช่ความรู้ที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจตัวเอง แต่ว่ามีอยู่เพียงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจากคำสอนของพระองค์ที่ทำให้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งตัวเองและคนอื่นทั้งภายนอกภายในทุกอย่างหมดตามความเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามีบุคคลซึ่งเลิศกว่าบุคคลอื่น เราควรจะฟังหรือควรจะศึกษาไหม นี่ก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนจะตัดสินใจเอง
ที่ผมหมายถึงคือเราต้องการที่จะมีความสุขที่แท้จริงนะครับแต่ว่า ผมสับสนว่าคงเป็นความโลภบน
ค่ะ ตอบได้นะว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร
ซ้อนหรือเปล่าว่าเราอยากได้ความสุขที่แท้จริง คือการที่ไม่มีเราคือการ
คือการที่ทุกอย่างไม่เกิดขึ้นอีกเลย
ครับ
ถ้ายังเกิดก็ต้องมีสุขมีทุกข์ บังคับไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานใช้คำว่าปรินิพพานคือดับโดยรอบไม่มีสภาพธรรมะใดๆเกิดอีกเลย เพราะว่าไม่มีกิเลสที่ต้องการจะให้มีสภาพธรรมะหนึ่งสภาพธรรมะใดเกิดขึ้น พอรู้ว่าสภาพธรรมะใดก็ตามที่เกิดสภาพธรรมะนั้นดับ สิ่งที่เกิดดับแสนเร็วและหมดไปเร็วมากเนี่ยมีค่าอะไร มีอะไรเหลือไม่มีเหลือเลยสักอย่างเดียวควรหรือที่จะติด ควรหรือที่จะยึดถือว่าเป็นสุข เพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงคือความสงบจากการเกิดไม่มีการเกิดอีกเลย แต่ใครจะถึงได้วันหนึ่งนะคะ อย่างที่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านถึงแล้ว เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการอบรมค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของปัญญา ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครอยากไม่เกิดก็ไปฆ่าตัวตายไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะก็ต้องเกิดอีกแน่ๆ
จากที่เรียนที่เราเรียนรู้เนี่ยคือความโลภคือสิ่งที่เราควรจะละหรือควรจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรา
เราละได้ไงฮะทุกอย่างที่ไม่ดีเราควรละหมดแล้วเราละได้ยังไง
โดยที่
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
ถ้าเราพยายามล่ะครับ
เรา ไม่มีทางเพราะเหตุว่าเป็นเราจึงไม่มีทาง เมื่อไม่มีเราเท่านั้นแหละคือทางทางคือเมื่อไม่มีเรา แต่ถ้ายังมีเราอยู่ก็ไม่มีทาง เพราะเป็นเรานี่ค่ะเป็นความเห็นผิดตั้งแต่ต้นเลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาจนเข้าใจว่าอย่างไรถึงจะไม่เป็นเรา
ผู้ที่มีบุญไงคะศึกษาคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะรู้ว่าคนนั้นสะสมมาที่จะรู้ว่ามีค่าที่สุดประเสริฐที่สุดเป็นรัตนะที่สูงที่สุด ถ้าเราได้ลาภเพชรนิลจินดาเนี่ยหายได้ไหม ตกน้ำได้ไหมขโมยลักได้ไหมโจรปล้นได้ไหม แต่ความรู้ของเราใครจะเอาไปได้ ไม่มีทางที่จะไปได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสูงที่สุดไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ลาภอันประเสริฐก็คือการได้มีโอกาสฟังและเข้าใจพระธรรม
ท่านอาจารย์กำลังจะบอกว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังได้ฟังวันนี้และมีความเข้าใจก็เป็นการสะสมความรู้ความเข้าใจอันนี้ต่อไปในอนาคตข้างหน้า
เราจะรู้ผลของการฟังคราวนี้นะคะ เมื่อไหร่คะทราบไหมคะ เราจะรู้ผลของการฟังคราวนี้เมื่อไหร่ทราบไหมคะ
ผลของอาจารย์นี่หมายความว่าไงคะ
ที่ฟังวันนี้ผลของการที่มานั่งฟังวันนี้เราจะรู้ผลอันนี้เมื่อไหร่
ตอนนี้ก็เข้าใจอะไรมากขึ้นก็รู้ผลตอนนี้แล้วค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตัวเอง เป็นผู้รู้ใช่ไหมคะแล้วก็จะรู้ด้วยว่าจะติดตามต่อไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถ้า เป็นผลก็คือว่าติดตามต่อไปแต่ถ้าเห็นว่าไม่มีค่าก็คือไม่ติดตามต่อไป เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะรู้จักด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องไปสอบที่ไหน แต่รู้จากกำลังฟังเนี่ยเห็นประโยชน์ไหมมีคุณค่าหรือเปล่าสมควรที่จะศึกษาต่อไปไหม หรือจะรอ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 ไปเรื่อยๆหรือแม้รอก็ไม่รอไม่มีประโยชน์สนุกดีกว่า นี่ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนะคะ ซึ่งจะรู้จักตัวเองตามความเป็นจริง ถ้าให้ยกมือจะยกไหมคะเนี่ย ค่ะหรือยังไม่กล้าจะยก ไม่มั่นใจ
ถ้าเราเข้าใจว่าธรรมะเป็นเรื่องที่จะต้องมาฟังจากอาจารย์เนี่ย ถ้าเข้าใจแค่นี้นะ จริงๆแล้วถ้าเราทุกคนรู้ว่าธรรมะเนี่ยคือชีวิตของเราทั้งชีวิตนะ คือชีวิตทั้งของเราทั้งชีวิตถ้าเราไม่ศึกษามันจะเป็นยังไงมันจะพลาดโอกาสมันจะเสียโอกาสหลายๆอย่างเพราะว่าถ้าไม่รู้ตัวเราเป็นจริงๆไม่เข้าใจตัวเราจริงๆเนี่ยว่ามันเป็นธรรมะเนี่ยก็ถือว่า ชาตินี้เราเกิดมาทั้งชาติเป็นตัวเป็นตนเนี่ยนะ มัน ฟรีไปเลยนะมันเสียไปเลยนะมันไม่ได้อะไรมันไม่มีอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าธรรมะเนี่ยอาจารย์เป็นผู้แนะ เพื่อจะให้เรารู้จริงๆว่าตัวธรรมะจริงๆมันอยู่กับเราทุกคนแล้ว มันอยู่กับเราทุกคนแล้วถ้าอย่างนี้นะผมว่าทุกคนจะต้องติดตาม เพราะถ้าไม่ติดตามแล้วจะไม่รู้ตัวเองนะ
อยากจะเรียนสิ่งที่ง่ายหรืออยากจะเรียนสิ่งที่ยากคะ ทุกคนช่วยกันตอบค่ะ คือถามว่า อยากจะเรียนสิ่งที่ง่ายหรืออยากจะเรียนสิ่งที่ยาก
ถ้าเป็นตัวเองก็อยากจะเรียนสิ่งที่ง่ายค่ะ
ค่ะ คิดเหมือนกัน
อยากเรียนสิ่งที่ยากค่ะ
จากง่ายก่อนแล้วก็ค่อยๆไปยากขึ้นครับ
วันนี้ง่ายไหมคะ
ง่ายที่จะฟังแต่ยากที่จะพยายามทำความเข้าใจให้สูงขึ้นละเอียดขึ้น
อยากเรียนสิ่งที่ยากค่ะ เพราะว่าถ้าเข้าใจสิ่งที่ยาก สิ่งที่ง่ายก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น
สริตาล่ะคะ
สิ่งที่ง่าย
อยากเรียนสิ่งที่ง่ายค่ะ เบล คะ
อยากเรียนสิ่งที่ง่ายๆค่ะ
วันนี้มีอะไรง่ายบ้าง คะ วันนี้มีอะไรง่ายบ้างคะ
การได้รู้จักนามธรรมความหมายของนามธรรมความหมายของรูปธรรมรู้จักว่า ความสุขในชีวิตจริงๆแล้วก็คือการที่เราไม่ยึดว่านี่คือตัวของเรา
นี่เป็นสิ่งที่ง่าย คือว่าบางคนสะสมมาที่จะเข้าใจได้นะคะสิ่งนั้นก็ไม่ยาก อยู่ที่การสะสมค่ะเวลาฟังแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วการพูดวันนี้เนี่ยพูดเรื่องอะไร แล้วก็จุดประสงค์คืออะไร น่าสนใจไหมคะจะฟังต่อไปอีกหรือเปล่า คะ พอหรือยังคะนามธรรมรูปธรรมจะต่อไหม
ยังสงสัยอยู่นิดนึงอะครับเรื่องรูปธรรมกับนามธรรม ไม่ทราบว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าว่าถ้ารูปธรรมเนี่ยคือสิ่งที่สัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายแต่ถ้าเกิดนามธรรมเนี่ยคือสัมผัสด้วยใจ
ไม่ค่อยได้ยิน ไม่เอาแล้วค่ะอย่างนี้ไม่เอาเลยนี่คือเราคิดเองนะเอาใหม่รูปธรรมหมายความถึงสิ่งที่มีจริง แต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย นี่คือคำจำกัดความตลอดพระไตรปิฎก นามธรรมที่เกิดขึ้น เป็นธาตุหรือธรรมะซึ่งไม่มีรูปร่างลักษณะเลยแต่สามารถหรือต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏให้รู้ เช่นเห็นขณะนี้ค่ะ ตาเฉยๆเนี่ยไม่สามารถจะเห็นอะไรได้เลย แต่ตาสามารถกระทบสีและก็นามธรรมเนี่ยเกิดเห็น เพราะการกระทบกันของสีกับตา นามธรรมเนี่ยกำลังรู้ว่าขณะนี้สิ่งที่กำลังปรากฏเป็นอย่างนี้ เช่นเดียวกับทางหูเสียงมีเยอะหลายเสียง แต่นามธรรมก็คือขณะที่กำลังได้ยิน รู้ว่าเสียงนั้นน่ะที่กำลังปรากฏน่ะมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น เสียงก๊อกเสียงน้ำไหลในก๊อกกับเสียงคนพูดเห็นไหมคะนี่คือนามธรรมซึ่งสามารถจะรู้ความต่างของสิ่งที่ปรากฏให้รู้ คือรู้แจ้งรู้จริงในสิ่งที่ปรากฏให้รู้ว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นมีลักษณะต่างๆกันอย่างนั้นอย่างนั้น กลิ่นก็มีต่างๆเพราะนามธรรมสามารถที่จะรู้กลิ่นเวลาที่กลิ่นปรากฏก็รู้ลักษณะของกลิ่นต่างๆเวลาที่ลิ้มรส เรารู้สึกว่าหวานเค็มแต่ความจริงต้องมีสภาพที่รู้ความหวานรู้ความเค็มรู้ความเปรี้ยวในขณะที่กระทบลิ้น เพราะฉะนั้นนามธรรมเนี่ยไม่มีรูปร่างเลยแต่เป็นธาตุหรือสภาพธรรมะที่ต้องเกิดขึ้นรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดทางตาคือเห็นทางหูคือได้ยินทางจมูกคือได้กลิ่นทางลิ้นคือลิ้มรสทางกายก็รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางใจแม้ว่าไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คิดนึก ที่เราใช้คำว่าจิต เป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรมคะ ทุกคนมีจิตไหมคะเนี่ย ใครบ้างที่นี่ไม่มีจิต ไม่มีใช่ไหมคะ ที่นี่มีใครไม่มีจิตบ้าง มีหมดนะคะจิตเป็นนามธรรมหรือรูปธรรม
เข้าใจว่าเป็นนามธรรมเพราะว่า
เป็นนามธรรมค่ะเพราะว่าจิตนั่นเองเป็นสภาพที่เห็น
รู้สึก
เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงจิตโดยที่เรายังไม่ได้ฟังธรรมะเนี่ยนะคะเหมือนเราเข้าใจใช่ไหมคะจิตใจเนี่ยเข้าใจ แต่ถ้าถามว่าจิตอยู่ที่ไหนตอบได้ไหมคะ ไม่ได้เลยจิตคืออะไรตอบได้ไหมคะ ก็ไม่ได้อีก แต่พอศึกษาและพุทธศาสนามีคำตอบทั้งหมด ว่าจิตเนี่ยคือสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรม เป็นสภาพธรรมะที่สามารถที่จะรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏทางหนึ่งทางใด เพราะฉะนั้นขณะเห็นเนี่ยคือจิตนั่นเองที่เห็นขณะได้ยินก็คือจิตได้ยิน ขณะได้กลิ่นก็เป็นจิตอีกชนิดหนึ่งขณะที่ลิ้มรสก็เป็นจิตอีกชนิดหนึ่ง ขณะที่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายก็เป็นจิตอีกชนิดหนึ่ง ขณะที่คิดนึกก็เป็นจิตอีกชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นมีจิตมากมายหลายประเภทไม่ใช่มีจิตอย่างเดียว เราคิดว่าเรามีจิตเดียวและเดี๋ยวรู้นั่นรู้นี่นะคะแต่ความจริงไม่ใช่ค่ะเป็นจิตแต่ละชนิดซึ่งเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแล้วก็ทำหน้าที่เฉพาะอย่างเฉพาะอย่างของจิตนั้นๆจิตเป็นนามธรรมแล้วใช่ไหมคะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงนามธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราหมายความถึงจิต แต่จริงๆและนามธรรมมีสองประเภทนามธรรมที่เกิดเนี่ยนะคะมีสองประเภท คือจิตหนึ่งแล้วก็เจตสิกอีกหนึ่ง คงไม่เคยได้ยินคำว่าเจตสิกแน่ๆทีนี้นามธรรมเนี่ยมีสองอย่างเมื่อกี้นี้ธรรมะอย่างเดียวนะคะแยกเป็นนามธรรมกับรูปธรรม ทีนี้นามธรรมเนี่ยต่างกันเป็นสองอย่างนามธรรมที่เกิดขึ้นนะคะเป็นจิตชนิดหนึ่งแล้วก็เป็นเจตสิกอีกชนิดหนึ่ง คำว่าเจตสิกเนี่ยโดยคำแปลก็หมายความถึงสภาพธรรมะที่เกิดกับจิตหรือว่าเกิดในจิตโดยรูปศัพท์ใช่ไหมคะเจตสิกะเนี่ยเกิดในจิตหรือว่าเกิดกับจิต เวลาที่เห็นแล้วเนี่ยต้องมีความรู้สึกชอบหรือชังดีใจหรือเสียใจ ดีใจหรือเสียใจเนี่ยค่ะไม่ใช่จิตแต่เป็นเจตสิก เวลาที่เห็นทุกคนเห็นเหมือนกันนะคะแต่คนนี้ ชอบอีกคนหนึ่งโกรธเพราะฉะนั้นเห็นเป็นจิตแต่ชอบหรือไม่ชอบนี่เป็นเจตสิก ความเมตตา เป็น จิตหรือเจตสิกคะ เป็นเจตสิก หมายความถึงชีวิตประจำวันเราทั้งหมดเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ที่เราบอกว่าขยันเกียจคร้านดีชั่วพวกนี้ค่ะเป็นสภาพธรรมะที่เกิดกับจิต บางครั้งบางคราว แต่ว่าจิตเนี่ยต้องเกิดขึ้นเป็นประจำเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยไม่ขาดจิตเลย จะต้องมีจิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับสืบต่อตั้งแต่ขณะแรกที่เกิดจนกระทั่งถึงขณะสุดท้าย คือตายหลังจากที่จิตขณะสุดท้ายดับไปก็คือตาย แต่ว่าระหว่างนั้นนะคะก็จะมีสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมแต่ไม่ใช่จิต แต่นามธรรมชนิดนี้ต้องเกิดกับจิต ดับพร้อมกับจิตเร็วเท่ากันเลยแล้วก็จิตรู้อะไรเห็นอะไรเจตสิกนั้นก็รู้สิ่งนั้นแล้วก็มีความรักความชอบความชังความโกรธแล้วแต่ความขยันความเพียรอะไรก็แล้วแต่ เจตสิกเนี่ยค่ะก็แบ่งเป็นประเภทเจตสิกซึ่งเป็นฝ่ายกลางๆเกิดได้ทั้งกับจิตที่ไม่ดีและจิตที่ดี ส่วนเจตสิกอีกชนิดหนึ่งเป็นอกุศลและเจตสิกฝ่ายไม่ดีต้องเกิดกับจิตใดจิตนั้นเป็นจิตที่ไม่ดีเท่านั้น แล้วก็เจตสิกฝ่ายดีเกิดกับจิตฝ่ายดี นี่ก็ค่อยๆไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะแต่ว่าให้ทราบว่าเป็นชีวิตประจำวันจริงๆที่ศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะคือสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวัน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่าเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงปรมัตถธรรมเนี่ยจะมีสี่ คือจิตหนึ่งเจตสิกหนึ่งรูปหนึ่งนิพพานหนึ่งเอาแค่นี้เลยวันนี้ให้ทราบว่ามีสี่อย่าง ทั้งๆที่ยังไม่รู้จักนิพพานเลยก็ตามแต่นะคะแต่รู้ว่านิพพานเป็นสิ่งที่มีจริง ซึ่งไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูป จิตเป็นเจตสิกหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ จิตเป็นรูปหรือเปล่าคะ ไม่ใช่จิตเป็นนิพพานหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นความจริงแท้ที่เป็นปรมัตถธรรมเนี่ยจะมีสี่ อะไรบ้างคะคุณนุช
จิตเจตสิกรูปนามค่ะ
จิตเจตสิกรูป
นิพพานหนึ่งค่ะ
แต่จริงๆแล้วคนที่อยากได้เนี่ยอยากได้เพราะไม่รู้นะถ้ารู้แล้วบางคนก็ไม่อยากได้ มีใครจำสี่อย่างนี้ไม่ได้บ้างไหมคะ
อาจารย์ครับขอโทษครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมสับสนว่าถ้างั้นก่อนที่ผมไปนิพพานผมก็ยังต้องมีความอยากได้ผมก็ยังต้องอยากได้นิพพานหรือความสุขที่แท้จริงอยู่
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะถ้าเรายังไม่รู้อะไรเราไม่น่าจะอยากได้นะคะแต่ว่าวิสัยของสภาพธรรมะคือโลภะเนี่ยค่ะเป็นสภาพที่ติดข้องทุกอย่างแต่เขาไม่สามารถที่จะประจักษ์ลักษณะของนิพพานได้เลยเพราะเป็นอกุศล
ครับ
ต้องเป็นปัญญาที่อบรมจนกระทั่งเห็นสภาพธรรมะตามความเป็นจริงก่อน มีปัญญาหน่าย ความติดข้องในจิตเจตสิกรูปแล้วจึงสามารถจะประจักษ์ลักษณะของนิพพานได้ แต่โลภะเนี่ยเป็นสภาพธรรมะที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นเขามีความติดข้องในชื่อแต่ไม่ใช่ในสภาพของธรรมะ เพราะเขาไม่มีโอกาสเลยที่จะสัมผัสนิพพานได้ แต่พอได้ยินชื่ออะไรก็อยากได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
ที่อยากได้เพราะว่าไม่รู้ว่าจริงๆมันคืออะไรแต่รู้แค่ว่ารู้ว่าดีรู้ว่าเขาพูดกันว่าดีรู้ว่าเป็นสิ่งที่คนหลายๆคนอยากได้แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าสภาพจริงๆมันคืออะไรกว่าจะไปถึงได้หรือว่าอะไร
ค่ะเพราะฉะนั้นตามความเป็นจริงก็คือต้องตรงต่อตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าอยากได้นิพพานเพราะยังไม่รู้จักนิพพาน
ครับ
ท่านอาจารย์คะ ธรรมะนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะเข้าใจเอาได้เองนะคะ ก็อยากจะรบกวนท่านอาจารย์อีกทีหนึ่งว่ามันคงจะมีบางอย่างที่จะทำให้แบบเราเข้าใจผิด คือสภาพธรรมบางอย่างที่เป็นอกุศลแต่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดเนี่ยเราก็จะคิดว่าเป็นกุศล ไม่ทราบจะรบกวนท่านอาจารย์
ค่ะนี่เป็นเหตุที่เราจะต้องศึกษาตามลำดับจริงๆค่ะ ตามลำดับจริงๆว่าธรรมะคืออะไรธรรมะมีอะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆไปด้วยความเข้าใจจริงๆจะได้ไม่สับสน ถ้าพูดถึงกุศลอกุศลโดยที่ไม่พูดเรื่องจิตเจตสิกเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่ากุศลนั้นคืออะไร เขาก็ไม่รู้
ที่ผ่านมาเมื่อประมาณเกือบชั่วโมงนะคะที่อาจารย์พูดถึงว่า พ่อแม่รักลูกลูกรักพ่อแม่นี่ปัญหาก็คือว่าความที่เรามีความรักซึ่งเป็นโลภะเนี่ยนะคะแต่อย่างวันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมาฟังธรรม ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นทั้งโลภะ สลับกันกับเมตตา ใช่หรือเปล่าคะอาจารย์
ถ้าเมตตานะคะคือ จัดลูกหรือไม่ลูกเราก็อยากให้เขาฟังธรรม แต่ถ้าเราอยากให้ลูกเราฟัง เราก็ต้องละเอียดนะคะ ถ้าเราไม่ละเอียดเราไม่เห็นโลภะเราละโลภะไม่ได้เลยเราถูกหลอกด้วยโลภะมาตลอดในสังสารวัฏเพราะไม่เห็นโลภะ โลภะมีจริงนะคะแต่ไม่เห็น แม้หนทางที่จะละโลภะด้วยเพราะคิดว่าจะต้องบังคับบ้างจะต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นบ้าง แต่ความจริงไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของการอบรมเจริญปัญญาเท่านั้น ที่จะเห็นโลภะได้แล้วก็ที่จะละโลภะได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนตรงมาก พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ ไม่ใช่เพียงเอามาวิจารณ์วิพากษ์ว่าอย่างนี้แล้วจะเป็นโลภะไหมอย่างนั้นแล้วจะเป็นโลภะไหม แต่ต้องเป็นขณะที่ประกอบพร้อมด้วยสติและปัญญาที่จะรู้ขณะจิตว่าขณะนั้นความรู้สึกที่มีต่อลูกที่อยากจะให้ลูกฟังธรรมเหมือนกับความรู้สึกที่เราอยากจะให้ทุกคนได้ฟังไม่ว่าจะเป็นลูกหรือไม่ลูกก็อยากให้ฟัง
ธรรมดาวัยรุ่นนะคะก็เขาจะรู้สึกว่าไอ้การที่เขา มีเพื่อนมากๆอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเขาก็จะรักเพื่อนผูกพันกับเพื่อนแล้วคิดว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ทีนี้พอเราพูดว่าเอ๊ะความรักความผูกพันเนี่ย
เพราะเขายังไม่เข้าใจพื้นฐานตั้งแต่ต้นไม่เข้าใจแม้แต่นามธรรมรูปธรรมค่ะเพราะฉะนั้นเขาไม่มีโอกาสที่จะรู้ตัวจริงเขาเพียงแต่ได้ยินเรื่องราว เป็นเรื่องไปหมดแต่ถ้าเขารู้ว่ามันเป็นสภาพธรรมะและพิสูจน์ได้รู้ได้ทันที เขาจะค่อยๆรู้จากชีวิตจริงๆของเขาเริ่มเข้าใจความเป็นธรรมะแล้วก็เป็นนามธรรมรูปธรรมก่อน
หมายความว่าทุกคนก็จะต้องพยายามพิจารณาจิตของตัวตนเอง
มีพื้นฐานในการเข้าใจธรรมะก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นฟังได้แต่จะมีปัญหาไงฮะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่ทราบจะตัดสินยังไง แต่เวลาที่เรามีพื้นฐานมั่นคงและเรารู้ได้ ความต่างของโลภะกับความต่างของเมตตา
อยากจะถามว่าข้อแตกต่างระหว่างเราเป็นเพศฆราวาสกับบรรพชิตเนี่ยถ้าเราศึกษาธรรมเนี่ยผลของการศึกษาจะต่างกันไหม
อยู่ที่ความเข้าใจค่ะ คฤหัสถ์ที่รู้แจ้งอริยสัจธรรมในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีมากนะคะในขณะที่พระภิกษุก็ไม่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมก็มี พุทธบริษัทมีสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิการู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะคงจะไม่มีปัญหาเรื่องอื่นนอกจากเข้าใจธรรมะ ว่าเป็นธรรมะเป็นธาตุมีจริงๆปัญญาก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งสามารถที่จะรู้ที่จะเข้าใจ จากการฟังการพิจารณาการไตร่ตรองการอบรมจนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะได้
ครับแล้วคราวนี้ระหว่าง เราอยู่ในเพศฆราวาสแต่ว่าเราอยู่ใน เป็นพรหมจรรย์กับมีครอบครัวเนี่ยฮะ
ค่ะในพระสูตรครบหมดค่ะพุทธบริษัททั้งหมดไม่ว่าจะครองเรือนไม่ครองเรือนก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้
แล้ว คือไม่มีผลในการแตกต่างระหว่างเรามีครอบครัวกับ
ไม่ควรจะคิดเรื่องอื่นนอกจากเรื่องปัญญา
ในการครอง
เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องตรงเป็นเรื่องจริง ปัญญารู้อะไร ขณะที่กำลังเห็นเห็นขณะนี้มีจริงปัญญารู้ความจริงสภาพที่แท้จริงของเห็น ขณะที่กำลังคิดนึกซึ่งมีจริงๆขณะนั้นปัญญาก็สามารถที่จะรู้สภาพแท้จริงของความคิดนึก เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็เป็นผู้ตรงว่ารู้สิ่งที่กำลังปรากฏหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนมีครองเรือนไม่ครองเรือนก็ไม่เป็นปัญหา ปัญหาอยู่ที่ว่ารู้สิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงหรือเปล่า ไม่ห้ามเลยนะคะใครจะครองเรือนก็ไม่มีการห้ามค่ะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ว่าสะสมปัญญาได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้การฟังธรรมะก็ไม่ต้องนุ่งขาวใส่ขาวนะคะใส่อะไรก็ได้ฟังธรรมะให้เข้าใจอยู่ที่ความเข้าใจถูก
ท่านอาจารย์คะจริงๆแล้วทำไมได้มีบัญญัติว่าอย่าง ฆ่าบิดามารดาถึงเป็นอนันตริยกรรม สมมติว่าเด็กๆเนี่ยนะคะโกรธเคืองพ่อแม่ มีจิตที่ขุ่นเคืองอะไรอย่างเงี้ยก็จะบาปมากกว่าโกรธผู้อื่นอะไรหรือเปล่าคะ
กลัวบาปหรือคะหรือไงคะหรือกลัวอกุศลทุกชนิดแม้เล็กน้อยค่ะ ที่จริงแล้วพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะตามความเป็นจริง คนที่เขาดีกับเราแสนดีและเรายังโกรธเขาได้เนี่ยคิดดูก็แล้วกัน จิตเป็นไงคะ ดีแสนดีตั้งแต่เกิดมาเนี่ยค่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้หมด สิ่งที่คนอื่นไม่สามารถจะกระทำได้ด้วยแล้วเราก็ยังโกรธ แต่ความโกรธก็บังคับบัญชาไม่ได้ แต่ขณะนั้นจิตใจเป็นอย่างไรก็ทรงแสดงตามความเป็นจริงอย่างนั้น ลูกโกรธแม่เป็นของธรรมดาแม่โกรธลูกก็เป็นของธรรมดาเพราะมีโลภะมีความผูกพัน ถ้าไม่มีความผูกพันเราจะโกรธไหมคะ ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขาใช่ไหมคะไม่เดือดร้อน แต่กับคนใกล้ชิดเนี่ยเราอาจจะขุ่นเคืองเดือดร้อนมากเพราะว่าเรามีความผูกพันและมีความคิดว่าไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ แต่เมื่อแสดงถึงสภาพของจิตที่หยาบกระด้างตามลำดับขั้น อย่างการโกรธผู้มีคุณกับผู้ไม่มีคุณอย่างนี้ค่ะ ทั้งที่คนนั้นก็เป็นผู้ที่มีคุณก็ยังโกรธได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกในขณะนั้นก็ต้องหยาบกระด้างมากกว่าใช่ไหมคะ และถ้าลงถึงกับเจตนาฆ่า ยิ่งรุนแรงที่สุด เพราะเหตุว่าความโกรธโดยไม่ประทุษร้ายมีแต่ว่าความโกรธถึงขนาดรุนแรงอย่างนั้นก็ยิ่งเพิ่มกำลังของความโกรธขึ้น ก็ทรงแสดงสภาพธรรมะตามความเป็นจริง
การได้ยินได้ฟังธรรมะอย่างนี้เนี่ยนะคะท่านอาจารย์จะเป็นการค่อยๆละคลายความเป็นตัวเรา